สวัสดีค่ะ หนูชื่อปารีส เป็นมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดีค่ะ หนูอยู่ที่วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม หรืออีกชื่อหนึ่งก็คือวัดโพธิ์ค่ะ ตรงนี้เป็นส่วนของพระมหาเจดีย์สี่ราชการนะคะ กำแพงสีขาวทำมาจากไทยและจีนค่ะ แล้วประตูนะคะ ก็จะมีตุ๊กตาจีนประตูลาคู่ค่ะ ไปดูข้างในกันค่ะ ข้างในนะคะ ก็มีพระมหาเจดีย์ค่ะ พระมหาเจดีย์ศรีสันเพชดายาน เป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกค่ะ ซึ่งทำไปด้วยกระเบื้องสีเขียวที่สวยและงดงามค่ะ ต่อไปนะคะ เราจะไปดูพระมหาเจดีย์ที่สองค่ะ โดยมีชื่อว่าพระมหาเจดีย์ดิลกธรรมกาลกนิทาน เป็นพระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระพุทธเลิศหล้านภาลัยค่ะ เป็นพระมหาเจดีย์ที่รัชกาลที่ 3 ให้รัชกาลที่ 2 ค่ะ นี่นะคะเป็นกระเบื้องสีขาวค่ะ ต่อไปนะคะ ก็จะไปดูพระมหาเจดีย์ที่ 3 ค่ะ ด้านนี้นะคะก็คือพระมหาเจดีย์มุนีบัตรบริขารค่ะ เป็นพระมหาเจดีย์ประจำพระบาทสมเด็จพระนั่งเกล้าเจ้าอยู่หัว ซึ่งเป็นพระพุทธบูชาค่ะ เป็นประกอบไปด้วยกระเบื้องสีเหลืองที่สวยงามค่ะ ต่อไปนะคะก็เป็นพระมหาเจดีย์ที่ 4 ค่ะ ประกอบไปด้วยกระเบื้องที่สีน้ำเงิน แล้วมีชื่อเรียกว่าพระมหาเจดีย์ทรงพระศรีสุริโยไทย พระมหาเจดีย์ประจำรัชกาลพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวนะคะ ซึ่งสร้างเป็นพระพุทธบูชาเหมือนกันค่ะ ปารีสมัคคุเทศก์เยาวชนพลังดี ขอลาไปก่อนนะคะ ถ้าทุกคนสนใจมาเยี่ยมชมวัดโพธิ์ วัดโพธิ์เปิดทุกวันตั้งแต่ 8 โมงเช้าถึง 1 ทุ่มค่ะ วันนี้หนูขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ